ผมอยู่ชายแดนมันแสนเดียวดายอำเภอด่านซ้ายไกลลิบสุดตา มองไปทางไหนใจเศร้า เห็นแต่ภูเขาขอบฟ้า เสียงนกกากูร้องก้องไพร
บทเพลงสุดทางที่ด่านซ้าย ของสายัณห์ สัญญา น่าจะสื่อภาพทางกายภาพของอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย เมืองแห่งหุบเขาได้เป็นอย่างดี เช่นเดียวกับพระธาตุแห่งสัจจะและไมตรี นามศรีสองรัก ศาสนสถานคู่บ้านคู่เมือง ที่คอยเชื่อมรัดคนรุ่นก่อนกับคนรุ่นใหม่ ไม่ให้แยกขาดจากกัน โดยมีเจ้าพ่อกวน และเจ้าแม่นางเทียม ผู้นำแห่งจิตวิญญาณที่คอยสืบสานต่อวัฒนธรรมไทด่าน จนเกิดเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัว ด้วยเหตุที่เป็นเมืองแห่งหุบเขา ส่งผลทำให้ตามเทือกตามภูอุดมไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ จึงไม่แปลก เมื่อย่างเข้าสู่หน้าฝน จะเห็นชาวบ้านเดินหาของป่า แล้วได้เห็ดกลับมาปรุงแต่งเป็นสำรับอันโอชะ ความสมบูรณ์ของผืนป่าส่วนหนึ่ง เป็นเพราะการจัดการป่าโดยชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ ดังเห็นได้จากพิธีไหว้ภูอังลัง ที่จัดขึ้นในเดือน 8 ของทุกปี เพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติ เจ้าป่า เจ้าเขา โดยชาวบ้านนาเวียงและชาวบ้านใกล้เคียง ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ทำให้ผืนป่าบริเวณนั้นได้รับการคุ้มครองในฐานะพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์
เราอายุยังจันข้าวเอี้ยงก็ดอลูกหลานจำได้อ๋อ ไล่ให้ นั่นหมาทุกข้าวเนี่ยฮอดก็ปีแล้ว
เช่นเดียวกันกับลำน้ำหมัน สายใยหลักของคนไทด่าน ที่ไม่เพียงแต่จะใช้อยู่ใช้กิน หากแต่วิถีทางการเกษตร สายใยหลักลำนี้ก็สร้างคุณูปการอย่างไม่รู้จบ แต่กระนั้นก็ตาม เมืองแห่งหุบเขาก็มีพื้นที่ราบลุ่มจำกัด ทำให้หลายหมู่บ้านอย่างบ้านห้วยตาด ขยายพื้นที่ทำกิน ทำข้าวไร่ และพืชเศรษฐกิจต่างๆบนยอดภู อีกหนึ่งประจักษ์พยานของข้อจำกัดเชิงกายภาพก็คือ การใช้พื้นที่ริมฝั่งลำน้ำหมันให้เกิดประโยชน์สูงสุด กล่าวคือ เมื่อลมหนาวมาเยือน สายน้ำเริ่มลดระดับ สันดอนริมฝั่งเริ่มปรากฏ ชาวบ้านบางครัวเรือนก็จะใช้โอกาสทองดังกล่าว ปลูกพืชผักสวนครัวไว้เก็บกิน ส่วนที่เหลือก็แบ่งขายให้เพื่อนบ้านและตลาด ตลาดด่านซ้าย คือแหล่งศูนย์กลางแลกเปลี่ยนสรรพสิ่ง โดยเฉพาะอาหาร มีให้จับจ่ายใช้สอยสารพัด แต่กระนั้น ตลาดด่านซ้ายก็พัฒนาได้ไม่นานนัก
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็นปลาเป็นผัก ได้จากป่าทั้งนั้น ตลาดไม่มีขาย คำว่าตลาดสด มีไม่นานนี้นะ มา รุ่นที่ผมเข้าเรียนจบป.4 แล้วว่าจัง ก็เห็นตลาด มีเนื้อมาขายอย่างที่เขาล้มวัวควายก็ทำเป็นพูดเป็นพวง แล้วก็หาบ เที่ยวขายตามชาวบ้าน แล้วก็ตัดเขาควายมาเป่า ให้สัญญาณว่าวันนี้มีเนื้อควายขาย
ตลาดเช้าด่านซ้าย เริ่มมีชีวิตนับแต่หลังเที่ยงคืน พ่อค้าต่างถิ่น ทั้งหล่มสัก พิษณุโลก เมืองเลย และผู้คนใกล้เคียง จะใช้สถานที่แห่งนี้มาแลกเปลี่ยนทั้งผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ อาหารแห้งต่างๆ และอีกสารพัดชนิด ทั้งของพื้นบ้านและต่างถิ่น ตลาดแลงหรือตลาดเย็น ได้รับการพัฒนาจนเป็นตลาดสดน่าซื้อ อาหารที่ขายมีทั้งอาหารสำเร็จรูปที่ปรุงแต่งโดยคนท้องถิ่น และผักพื้นบ้านนานาชนิดให้ได้จับจ่าย สอดคล้องกับรูปแบบชีวิตคนรุ่นใหม่ในเมือง ตลาดนัดคลองถม ด่านซ้ายมีตลาดนัดคลองถมสองแห่ง คือที่ด่านซ้าย ตั้งขายทุกบ่ายวันพุธที่บริเวณข้างที่ทำการเกษตรอำเภอ และคลองถมโคกงาม ตั้งขายทุกบ่ายวันอาทิตย์ ในโรงเรียนบ้านโคกงาม ในมุมหนึ่ง แม้ตลาดนัดทั้งสองจะมีข้าวของขายเหมือนกับตลาดนัดคลองถมทั่วๆไป แต่อีกมุมหนึ่งก็มีพืชผักและอาหารพื้นบ้านตามฤดูกาลจากท้องถิ่นและพื้นที่ใกล้เคียงมาวางจำหน่าย อาทิ ผักฮาด ผักกูด ผักหวาน ไข่มดแดง ปลา และหอย ส่วนแผงร้านค้าชุมชนริมทางมีให้เห็นตามหมู่บ้านต่างๆ พืชผักและอาหารที่วางขายก็จะสอดคล้องตามฤดูกาล เช่น เห็ดป่านานาชนิดในฤดูฝน ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงฐานทรัพยากรอาหารจากธรรมชาติ อาหารจากการเกษตรและอาหารจากตลาด ตลอดจนการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำเนินชีวิต ที่ชาวบ้านต่างรีบเร่งทำงานในเมือง ในนาและไร่ ผลพวงที่ตามมาก็คือ คนรุ่นใหม่ดูจะเพลิดเพลินกับวัฒนธรรมการกินอาหารสมัยใหม่ คำถามที่ตามมาคือ กลุ่มคนรุ่นนี้จะหลงลืมอาหารพื้นบ้านที่เป็นรากแก่นของชีวิตของเขาหรือไม่
ที่มันจะกินได้ตามฤดูกาลนะคะอย่างพวกแกงผักหวานใช่ไหมคะผักหวานก็จะขึ้นตามฤดูเท่านั้นนะคะ
ครับอ๋อขึ้น
ก็อย่างพวกฤดูนี้ก็จะมีแกงผักหวานขึ้นมาก็คือมันก็จะมีเสน่ห์ในตัวของมันหรือเปล่าคะเพราะว่าอย่างนานๆทีได้กินทีใช่ไหมคะเหมือนพวกเห็ดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าครับ
เห็ดเนี่ยก็จะออกตามฤดูกาลใช่ไหม
ครับ
ทีนี้พอเราได้กินอ่ะนานๆทีได้กินอ่ะอร่อยค่ะ
ครับ
อย่างเห็ดเผาะนี่หนูชอบมากเลย
อะไรนะอะไรเห็ด
เห็ดเผาะอะค่ะ
อ๋อเห็ดเผาะใช่ไหมครับอ๋อครับครับ
ค่ะ ในฤดูกาลต่างๆ มีคุณค่าและคุณประโยชน์ที่ต่างกัน
ครับ ครับ
อย่างเรากินใช่ไหมคะหน้าถ้าเป็นอาหารพื้นบ้านอย่างหน้านี้ก็จะเป็นแกงผักจะเป็นผักหวาน
อ่าครับ
จะให้คุณประโยชน์ทางวิตามินมาก
ครับ
ส่วนหน้าฝนครึ้มๆหน่อยก็จะมีพวกเห็ด อันนี้ก็ให้วิตามินเหมือนกันค่ะ
อ่าครับ
จึงปฏิเสธไม่ได้ว่า แม้กระแสสังคม วัฒนธรรม และฐานทรัพยากรทางอาหารจะเปลี่ยนแปลงไปเช่นไร แต่ถ้าคนรุ่นใหม่ ได้วัคซีนจากการศึกษามาเป็นภูมิคุ้มกัน ฐานความรู้อย่างอาหารพื้นบ้าน ตลอดจนการกินอยู่ ก็ใช่จะสลายไปตามกาลเวลา อย่างไรก็ดีบทสรุปที่ยังไม่จบ ณ ที่นี้ จึงหาใช่อยู่ที่การเรียนรู้อาหารพื้นบ้าน ในแง่ประโยชน์ต่อสุขภาพและโภชนาการเพียงเท่านั้น หากน่าจะอยู่ที่มิติวัฒนธรรมที่อาหารมีส่วนสร้างอัตลักษณ์และความภูมิใจให้กับคนท้องถิ่น ดังเห็นได้จาก น้ำผักสะทอน ที่สร้างชื่อให้กับคนไทด่าน ในฐานะเครื่องปรุงพื้นฐานของครัวเรือน
ค่ะการหมักขบวนการหมัก คือเรา มีผักสะทอนมี3สายพันธุ์จันจานบัว
อย่างที่หนึ่ง
ที่หนึ่งสะทอนบัว
บัว
สะทอนบัว จะมีคุณสมบัติ หวานหอมเค็มกลมกล่อม ส่วนผักสะทอนจันจะมีน้ำสีดำเค็ม ขมนิดๆคุณสมบัตินะคะ
ครับ
สะทอนจานจะมีน้ำสีแดง ออกสีแดงเหมือนน้ำอ้อย แล้วก็หวานมาก ไม่เค็ม หอม แต่ว่าสามสูตรมารวมกันจะกลมกล่อมจันค่ะ
สายพันธุ์ผักสะทอนได้หลายสายพันธุ์ ก่อเกิดเป็นวัฒนธรรมน้ำปรุงรสพื้นบ้าน คือหนึ่งในภาพสะท้อนที่คมชัด ของภูมิปัญญาคนไทด่าน ในการปรุงแต่งสำรับอาหาร ให้สัมพันธ์กับภูมินิเวศที่ตนดำรงอยู่ คงไม่ผิดนักหากจะกล่าวว่า จากป่าสู่ครัวไทด่าน ปรุงแต่งจนเป็นสำรับอาหาร ล้วนมีนัยสำคัญอย่างยิ่ง ทั้งในแง่โภชนาการ ภูมินิเวศ สังคม และวัฒนธรรม ตลอดจนความมั่นคงทางอาหารของชุมชน ได้เป็นอย่างดี
ผมอยู่ชายแดนมันแสนเดียวดายอำเภอด่านซ้ายไกลลิบ สุดตา มองไปทางไหนใจเศร้า เห็นแต่ภูเขาขอบฟ้า เสียงนกกากูร้องก้องไพร ผมเผ้าหนวดเครายาวครึ้มรุงรัง